สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้วิเบ้วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆมาชมหนึ่งในรถยนต์ซีดานที่ได้รับความนิยมสูงสุดและเป็นตำนานแห่งความสปอร์ตหรูหรา นั่นก็คือ Honda Civic สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ที่ครั้งนี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่หมดจด ภาพลักษณ์ที่ล้ำสมัยสมรรถนะที่เร้าใจ และสีดำสุดหรูที่สะท้อนความพรีเมียม และความดุดันได้อย่างชัดเจน Civic รุ่นใหม่นี้ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ทั้งในด้านงานออกแบบ เทคโนโลยีและความปลอดภัยที่ตอบโจทย์ผู้ขับขี่รุ่นใหม่ ดีไซน์ภายนอกของ Honda Civic สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่ถูกปรับให้เรียบหรูแต่คงไว้ซึ่งความสปอร์ต กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ทรงกว้างสีดำเงาตัดกับโลโก้ Honda โครเมียมเด่นชัดไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ดีไซน์เพรียวคมมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบเส้นคมชัดเพิ่มความดุดันในทุกมุมมองกันชนหน้ามีเส้นสายที่ช่วยให้รถดูกว้างขึ้น พร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ที่เสริมทั้งความสวยงามและการไหลเวียนอากาศ ฝากระโปรงหน้ายกเส้นสันสปอร์ตเพิ่มบุคลิกความดุดันให้โดดเด่นกว่าเดิม ด้านข้าง Honda Civic สองพันยี่สิบหก มีเส้นสายที่ลื่นไหลและโฉบเฉี่ยว เสาซีถูกออกแบบใหม่ให้ลาดเอียงเพิ่มความสปอร์ตและความลู่ลมล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่แบบทูโทนสีดำและเงินเข้ากับตัวถังสีดำได้อย่างลงตัว มือจับประตูและกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ พร้อมไฟเลี้ยวเลดกระจกหลังและเส้นหลังคาลาดต่ำแบบคูเป้ เสริมภาพลักษณ์ให้ Civic ใหม่ดูเป็นรถสปอร์ตซีดานหรู ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี signature รูปทรงตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์แต่ปรับให้ดูทันสมัยมากขึ้นเชื่อมต่อกับเส้นโครเมียมเล็กๆ เพิ่มความหรูกันชนหลังดีไซน์ใหม่พร้อมดิฟฟิวเซอร์สปอร์ตและปลายท่อไอเสียคู่แบบโครเมียม เสริมความดุดันให้ตัวรถดูสมบูรณ์แบบในทุกมุมมอง ภายในห้องโดยสาร Honda Civic สองพันยี่สิบหก ยกระดับความหรูหราและความทันสมัย คอนโซลกลางออกแบบใหม่ในสไตล์มินิมอล ใช้วัสดุ soft touch และตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมผสานกับลาย piano black หน้าจอสัมผัสอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อที่ครบครัน มาตรวัดดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วแสดงผลชัดเจนปรับโหมดแสดงผลได้หลายรูปแบบตามสไตล์ผู้ขับ เบาะนั่งคู่หน้าหุ้มหนังคุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน เบาะหลังนั่งสบายพื้นที่กว้างรองรับการพับแบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง ปรับสูงต่ำได้พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบ Adaptive Cruise Control ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone พร้อมช่องแอร์ด้านหลังทำให้ทุกตำแหน่งโดยสารรู้สึกเย็นสบายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านสมรรถนะ Honda Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งจุดห้า ลิตร กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าแรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่พัฒนาใหม่ให้นุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว รวมถึงมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริด E เอช อี วี ที่ผสานการทำงานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมกว่า สองร้อย แรงม้าเน้นทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน สามารถวิ่งได้เฉลี่ยกว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตร ลิตรมีโหมดการขับขี่ให้เลือก Eco Normal และ Sport เพื่อให้เหมาะสมกับทุกสภาพการใช้งาน ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อม Honda Sensing รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Collision Mitigation Braking System ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนการออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบตรวจจับจุดบอด Blind Spot Monitoring ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบจอดอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส เอ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอส เอ และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน เอช ดี ซี ครบครัน Honda Civic สองพันยี่สิบหก สีดำจึงเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหรา สปอร์ตสมรรถนะที่ยอดเยี่ยม และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่สนุกและคนที่ต้องการรถซีดานที่ใช้ได้ในทุกโอกาส นี่คือรีวิวจาก Auto Vibe หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเราขอบคุณที่ติดตามแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ